สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคม 2566 เวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมแล้วชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @pk24 พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดีนะครับ @pk24 ครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่ผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทย7สีเลยนะครับ มาเริ่มที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา 12:15 น.โดยประมาณนะครับณเวทีจิตเมืองนนท์นะครับโยคะบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดนะครับผ่านช่อง PPTV HD ช่อง 36 มาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับ มาเริ่มที่คู่ที่1นะครับคู่ที่1ฝ่ายแดงก็คือ VIP สิทธิ์จ่าต้นนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหยกเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำล่านะครับพิกัด103 ปอนด์ต่อ104 ปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อย103 ปอนด์ฝ่ายน้ำเงินต่อย104 ปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน1 ปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสม เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดง VIP ต่อย103 ปอนด์มา 102.9 ขาดไปจุด1นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหยกเพชรต่อย104 เมื่อช่วงเช้ามา104 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับหยกเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำล่านะครับได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับแต่ว่าคู่นี้เคยปะทะกันมาแล้ว1ครั้งนะครับเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับ VIP นะครับชนะน็อกมาได้ในยกที่2นะครับวันนั้นแทงเข่าน็อกเลยนะครับวันนี้เป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ จึงฝ่ายแดงจึงต้องต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน1ปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสมนะครับแต่ว่าเลทนะครับเลทหลังชั่งนี่เปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับคนที่เคยเอาชนะน็อกมาได้ในไฟล่าสุดนะครับเป็นต่ออยู่ในราคา5-3 เลยนะครับเลทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดง VIP เป็นต่อ 5-3 นะครับก็ยังมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับ VIP สิทธิ์จ่าต้นนะครับดูว่าหัวจิตหัวใจลูกบูลูกสู้ดูดีกว่านะครับปลายๆน่าจะยืนระยะได้มั่นคงกว่านะครับแล้วก็ย้ำแค้นชนะทางด้านยกเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำล่านะครับไปได้แบบสนุกอีกหนึ่งครั้งนะครับเรทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดง VIP 5-3 มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับ VIP สิทธิ์จ่าต้น มาถึงคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือแสนเก่งหมอบอมเถินลำปางนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็นนักมวยมาเข้าเวรแทนนะครับเป็นทางด้านสายนครนายกหนุ่มสารยานะครับเดิมทีจะเป็นทางด้านเสือบอลนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ถอนไปนะครับเป็นทางด้านสายนครมาเข้าเวรแทนนะครับก็การเตรียมตัวอาจจะดูเป็นรองนะครับ พิกัดที่ชกกันก็คือ109ปอนด์ต่อ111ปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน2ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับแสนเก่งต่อย109ปอนด์มา109ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสายนครต่อย111เมื่อช่วงเช้ามา 111.5 ลด 0.5 นะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ สายนครได้สูงกว่าได้ลอยกว่าค่อนข้างเห็นชัดค่อนข้างเห็นเลยนะครับสูงกว่าลอยกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ คู่นี้นะครับเรทหลังชั่งนี่ก็เปิดที่ฝ่ายแดงนะครับแสนเก่งนะครับเป็นต่ออยู่ในราคา 11-8 นะครับการเตรียมตัวดูดีกว่า วันนี้อาจจะสั้นกว่าเตี้ยกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าการเตรียมตัวการฟิตซ้อมดูเต็มร้อยมากกว่านะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสายนครนี่มาเข้าเวรแทนนะครับผมมองว่าน่าจะการเตรียมตัวดูดีกว่าวันนี้น่าจะยืนระยะได้ดีกว่านะครับแล้วก็น่าจะเอาชนะทางด้านสายนครนายกหนุ่มสารยานะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับเรทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงแสนเก่งเป็นต่อ 11-8 นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับแสนเก่งหมอบอมเถินลำปางครับ มาถึงคู่ที่3นะครับมาคู่นี้มาเข้าเวรแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับการเตรียมตัวการฟิตซ้อมไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือวุฒิเดชทีเด็ด99นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับดาวนภาซอสต้อย8ริ้วพิกัด133ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับวุฒิเดชมา 134.6 ลดไป 1.6 นะครับก็ถือว่าลดน้ำหนักเยอะที่สุดในรายการนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับดาวนภานี่ก็มา 132 ขาดไปเกือบ1ปอนด์เลยนะครับก็คู่นี้ได้เสียกันคนละอย่างนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็ลดน้ำหนักเยอะพอสมควรส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินน้ำหนักมาขาดเยอะอยู่พอสมควรนะครับได้อย่างเสียอย่างกันนะครับคู่นี้มาเข้าเวรแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับการเตรียมตัวการฟิตซ้อมไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเรทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับวุฒิเดชทีเด็ด99นะครับคู่นี้น่าจะคู่ขี้สูสีนะครับก็ได้เสียกันคนละอย่างนะครับแต่ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับวุฒิเดชทีเด็ด99นะครับมาตรฐานค่ายมวยทีเด็ด99นะครับมองวันนี้น่าจะเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านดานภาสอสอต้อย8ริ้วไปได้แบบสนุกเลยนะครับเรทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับวุฒิเดชทีเด็ด99นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงวุฒิเดชทีเด็ด99นะครับคู่นี้ดูเล่นนะครับมีราคาจังหวะก็ขยับขยายด้วยนะครับเพราะว่าฝ่ายแดงลดเยอะฝ่ายน้ำเงินขัดเยอะครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับเดิมทีจะต่อยเป็นคู่ที่3นะครับคู่นี้ขยับมาเป็นคู่ที่4เป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือดาวจิตเมืองนนท์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนิรันดร์ดับรันสารคามพิกัด127ปอนด์นะครับ เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงดาวมา 126.9 ขาดจุด1ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนิรันดร์มา 126.7 ขาดจุด3นะครับขาดคนละนิดคนละหน่อยทั้งคู่เลยนะครับคู่ที่ความสูงความยาวนี่เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับดาวจิตเมืองนนท์นะครับดูว่าได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับแล้วก็เป็นมวยอยู่ในสายในเครือข่ายทีมงานคนจัดมวยเจ้าบ้านนะครับหน้าเสือบรรยากาศดูดีกว่านะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยกระดูกมวยนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนิรันดร์ชื่อมวยจะมาก่อนนะครับแต่ว่าเรทนะครับเรทคู่นี้เปิดอยู่ที่ฝ่ายเจ้าบ้านนะครับดาวจิตเมืองนนท์นะครับเป็นต่ออยู่ในราคา5-4 สูงกว่ายาวกว่าหน้าเสือบรรยากาศดูดีกว่านะครับแต่คู่ที่อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนิรันดร์ดับรันสารคามนะครับชื่อมวยกระดูกมวยเบอร์มวยใหญ่กว่าครับปะทะกระเบิดดีมาเยอะกว่าเลยนะครับวงในจับได้นี่ผมมองว่าวงในเข่าในจะเหนียวแน่นกว่านะครับไปปลายลุ้นไปปลายนะครับน่าจะ พลิกกลับมาแซงเอาชนะคะแนนทางด้านดาวจิตเมืองนนท์นะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับเลทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงดาวจิตเมืองนนท์ไปต่อ 5-4 คู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบหลังชั่งของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับเด็ดเปิด 5-3 อยู่ที่ฝ่ายแดง VIP สิทธิ์จ่าต้นนะครับมองไปที่ฝ่ายแดง VIP สิทธิ์จ่าต้นคู่ที่2เลทเปิด แดงแสนเก่งหมอบอมเถินลำปาง 11-8 มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับแสนเก่งหมอบอมเถินลำปางนะครับและคู่ที่3นะครับรองคู่เอกเลทเปิด 19 อยู่ที่ฝ่ายแดงวุฒิเดชทีเด็ด99นะครับก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับวุฒิเดชทีเด็ด99นะครับส่วนคู่ที่4คู่เอกนำรายการนะครับเลทเปิดฝ่ายแดงนะครับดาวจิตเมืองนนท์เป็นต่อ 5-4 คู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามครับ และมวยชอบหนึ่งตัวของมวยดีวิถีไทยนะครับในวันนี้ก็มองไปที่คู่ที่1เลยนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับ VIP สิทธิ์จ่าต้นครับ มาต่อกันที่ศึกมวยไทย7สีนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับวันนี้เป็นมวยไทย7สีล้วนๆนะครับมาเริ่มที่คู่ที่1นะครับคู่ที่1ฝ่ายแดงคืออภิเดชเฟียสปทุมนะครับหรือว่าน้ำดื่มมี77นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรดำพียูผ้าใบหรือว่าโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับพิกัด116 ปอนด์นะครับ เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงก็มา116 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรดำมา 115.8 ขาดจุด2นะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ใกล้เคียงกันนะครับปัดหัวตัวเท่า ฝ่ายแดงนะครับอภิเดชนี่ก็เป็นนักชกจากกรุงเทพมหานครนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับมีทางด้านเดียเกียรติเพชรเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็เฉียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์นะครับเป็นมวยขวาเข่าในนะครับของรัดฟัตตีเหนียวแน่นมาศอกแรงบู๊ดุดันหน้าเสือดีนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้ชนะ1ไฟแล้วก็สะดุดแพ้2ไฟนะครับล่าสุดได้แพ้น็อกยก4นะครับก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับที่เวทีราชดำเนิน ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรดำนี่เป็นนักชกจากสุราษฎร์ธานีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สโชคมีชัยนะครับมีทางด้านเซตูสุรคิดมิ่งเมืองนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับวงในไล่แขนปั้มตีรุนแรงนะครับหมัดศอกคม3ฟอร์มล่าสุดนะครับก็ชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับฟอร์มสดเลยนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนทางด้าน1พยัคฆ์สชาตรีที่สุราษฎร์ธานีมานะครับในศึกรวมพลคนสมุยนะครับเทียบกันที่ฟอร์มทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่าเรื่องฟอร์มการชกนะครับแต่ถ้าพูดถึงหน้าเสื่อบรรยากาศนะครับมวยเจ้าถิ่นนะครับก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับอภิเดชน้ำดื่มหมี77นะครับดูว่าก็กระดูกก็ชื่อมวยก็มาก่อนด้วยนะครับเพราะว่าปะทะกับเบอร์ดีๆมาเยอะกว่านะครับถึงแม้ว่าฟอร์มจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะกว่านะครับ เลทหลังจากชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงอภิเดชเฟียสปทุมวันนี้ใช้สีเสื้อเฟียสปทุมนะครับเป็นต่ออยู่ในราคา5-3นะครับก็ยังมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับอภิเดชน้ำดื่มมี77หรือว่าเฟียสปทุมนะครับน่าจะเอาชนะเพชรดำพียูผ้าใบนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่1มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับอภิเดชน้ำดื่มมี77หรือว่าเฟียสปทุมครับ มาถึงคู่ที่2นะครับ คู่ที่2นี้ก็เป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับฝ่ายแดงก็คือฤทธิชัย ครัวจิรพัฒน์ซีฟู้ดนะครับหรือว่าส.สมานกาเมนส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับหรือว่าสดำเนินนะครับพิกัด121 ปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงฤทธิชัยมา121 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องสุรินทร์มา 121.2 ลดจุด2นะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับฤทธิชัยนี่เป็นนักชกจากอุบลราชธานีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ส.สมานการเมนนะครับมีเสียสมานบุญยอนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีนะครับหมัดศอกคมฟอร์มสดนะครับ3ฟอร์มล่าสุดชนะคะแนนอุ้ยเสือปอโรงเรียนกีฬาลำปางที่ช่อง7ชนะคะแนนแมนสิทธิ์เจนิ่มที่ตะวันนานะครับล่าสุดนี้ย้ำแค้นชนะคะแนนแมนสิทธิ์เจนิ่มที่เวทีราชดำเนิน3ฟอร์มหลังนี่สดเลยชนะรวดทั้ง3ไฟต์ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องสุรินทร์เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สจเล็กเมืองนนท์นะครับมีสจสมคิดมากวงนะครับเป็นผู้จัดการเป็นมวยซ้ายเช่นเดียวกันนะครับฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีแต่ซ้ายต่อยซ้ายนะครับปั้มตีรุนแรงฟอร์มสดไม่แพ้กันนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินชนะนอกยกที่3พระแสงเล็กสโชคมีชัยที่ราชดำเนินหลังจากนั้นชนะคะแนนชนะนอกยก4นะครับอภิเดชน้ำดื่มมี77ที่เวทีราชดำเนินล่าสุดนี้ชนะคะแนนเพชรบุญชูแอดสันปะตองที่เวทีราชดำเนิน3ฟอร์มหลังสุดนี้ชนะรวดทั้ง3ไฟนะครับฟอร์มสดไม่แพ้กันเลยนะครับคู่นี้เรทหลังจากชั่งนี่ก็เปิดคู่ขี้สูสีนะครับเปิดอยู่ที่ใครต่อรองนะครับแล้วก็การฟิตซ้อมการเตรียมตัวก็ใกล้เคียงกันไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเพราะว่ามาเข้าเวรแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่วันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับคู่ขี้สูสีนะครับคู่นี้ คู่ขี้สูสีแน่นอนนะครับแต่ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องสุรินทร์นะครับสจเล็กเมืองนนท์นะครับดูว่าผ่านเบอร์ดีๆเลยนะครับพวกอภิเดชพระแสงเล็กดูว่าผ่านเบอร์ดีๆมาค่อนข้างจะดูดีกว่านิดๆนะครับก็ถือว่าไม่มากนะครับแต่ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์วันนี้น่าจะเอาชนะฤทธิชัยสสมานกาเมนนะครับไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้เลทหลังช่างเปิดใครต่อรองมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรแสนสุขโชติบางแสนนะครับหรือว่าต้นกล้าเสือก้าวมวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอำนาจเดชสิทธิ์นายกโมดนะครับพิกัด117 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรแสนสุขมา 117.4 ลดจุด4ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอำนาจเดชมา 116.8 ขาดจุด2นะครับคู่นี้ความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรแสนสุขจะดูเหลื่อมๆนะครับ ฝ่ายแดงนะครับเพชรแสนสุขนี่เป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปนะครับอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับมีเสยโชติบางแสนนะครับพิโชติใจจันทร์เป็นผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องแข้งขวาแรงนะครับดักเตะดักต่อยรุนแรงหลักเหลี่ยมดีวงในปั้มตีแข็งแกร่งเลยนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนะครับชนะ2ไฟ แล้วก็สะดุดแพ้1ไฟนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนพรพิทักษ์นครสหมิตรแท็กเตอร์ที่เวทีช่อง7-4นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอำนาจเดชนี่เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ส.ภูมิพัฒน์นะครับมีพันตำรวจโทสมพรภูมิพัฒน์เป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีนายกโมดทุ่งส่งนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาเข่าในสัตว์แข้งต่อยหมัดแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งบูสู้ดุดันนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้3รสชาตินะครับเสมอ1แพ้1แล้วก็ชนะ1นะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนไฟป่าจอพัทริยากีฬาสยามที่เวทีช่อง7-4นะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้ก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงอาจจะดูดีกว่านะครับดูดีกว่านะครับแต่ถ้าพูดถึงสภาพร่างกายมองว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับอำนาจเดชสิทธินายกโมดนะครับดูว่าฟอร์มเป็นรองแต่ว่าการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่าดูว่าร่างกายดูดีกว่านะครับฉะนั้นการยืนระยะน่าจะมั่นคงกว่านะครับเลทหลังจากชั่งนะครับเปิดที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับอำนาจเดชสิทธินายกโมดนะครับเป็นต่อ19ครับคู่นี้ก็ยังมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับอำนาจเดชสิทธินายกโมดครับ มาถึงคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับเดิมทีก็จะต่อยเป็นคู่ที่3รองคู่เอกนะครับคู่นี้คู่ที่4ถอนออกไปนะครับคู่ที่3จึงดันมาเป็นคู่เอกแทนนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือจอร์จคาราบาวนะครับหรือว่าพลันชัยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรกล้าอินไฟสไตล์นะครับหรือว่าสิทธิ์สมิงหนุ่มหรือว่าชื่อเก่านะครับหยกเงินเด็ดเพชรสีทองพิกัด122ปอนด์นะครับ เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงจอร์จมา122ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรกล้ามา 122.2 ลดจุด2นะครับคู่นี้ความสูงความยาวก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ ฝ่ายแดงนะครับจอร์จนี่เป็นนักชกลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับคุณพ่อเป็นอังกฤษคุณแม่เป็นสุราษฎร์นะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพลันชัยนะครับมีโคเดพลันชัยนะครับอดิเทพวรพันธ์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมนะครับเปิดเกมสัดแข้งต่อยหมัดล็อกลัดตีนะครับขวางหน้าเสียบแหลมแทงเจ็บนะครับบูดุดันนะครับความเชื่อถือมาตรฐานของค่ายก็อาจจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าค่ายมวยพลันชัยนะครับรูปเกมก่อนชกเรทราคาก่อนชกเปิดส่วนน้อยนะครับที่จะเป็นรองคู่ต่อสู้นะครับถือว่าค่ายมวยพลันชัยนะครับความเชื่อถือก่อนชกค่อนข้างดีนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงจอร์จนะครับก็มีชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนจอมโหด VK เขาใหญ่ที่เวทีช่อง7สีแห่งนี้นะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรกล้าเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย FA Group นะครับมีเสี่ยเรียมบุญธรรมเรืองยะวีนะครับดูแลนะครับแล้วก็มีทางด้านเสี่ยต๋องสุรพลประสิทธิพันธ์นะครับเป็นผู้จัดการนะครับมือขวาเข่าในล็อกลัดตีเหนียวแน่นนะครับบู๊ดุดันนะครับขวางหน้าแทงรุนแรงมาศอกอันตรายนะครับล่าสุดนี้โชว์ฟอร์มไว้สวยเลยนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็แพ้1ไฟแล้วก็ชนะ2ไฟนะครับล่าสุดชนะคะแนนภูผา PK แสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีช่อง7สีนะครับวันนั้นโชว์ฟอร์มไว้สวยชนะไปแบบขาดลอยท้ายๆเลยนะครับเข้าตาเซียนเลยนะครับ คู่นี้นะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่ขี้สูสีนะครับถ้าพูดถึงความเชื่อถือมาตรฐานค่ายก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับจอร์จคาราบาวเลทก่อนชกไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับเพราะว่าฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย พลันชัยนะครับความเชื่อถือค่ายค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าฝีไม้ลายมือนะครับผมมองว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรกล้าอินไฟสไตล์นะครับฝีไม้ลายมืออาจจะดูดีกว่านะครับหลักเหลี่ยมฝีไม้ลายมือดูดีกว่านะครับแต่ว่าความเชื่อถืออาจจะดูเป็นรองนะครับ คู่นี้นะครับเลทหลังจากชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับจอร์จคาราบาวเสมอนะครับเสมอฝ่ายแดงจอร์จคาราบาวคู่นี้ก็อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรกล้าอินไฟสไตล์นะครับฝ่ายล่าสุดโชว์ฟอร์มไว้สวยเลยชนะภูผาพีเคแสนชัยไปแบบขาดลอยท้ายๆนะครับผมดูว่าหลักเหลี่ยมความเป็นมวยดูดีกว่านะครับแต่ว่าความเชื่อถืออาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ฝีไม้ลายมือไม่เป็นรองแน่นอนนะครับวันนี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรกล้าอินไฟสไตล์ครับเลทหลังชั่งนี่เปิดเสมอแดงนะครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบหลังชั่งของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับคู่ที่1นะครับเลทเปิด 5-3 อยู่ที่ฝ่ายแดงอภิเดชน้ำดื่มหมี77นะครับเป็นต่อ 5-3 ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับอภิเดชน้ำดื่มหมี77นะครับส่วนคู่ที่2นะครับ คู่ที่2เลทเปิดใครต่อรองนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับกองสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับและคู่ที่3นะครับรองคู่เอกนะครับเลทเปิด 19 อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับอำนาจเดชสิทธินายกโมดนะครับก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับอำนาจเดชสิทธินายกโมดครับส่วนคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการนะครับเลทเปิดเสมอฝ่ายแดงจอร์จคาราบาวคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรกล้าอินไฟสไตล์ครับ สำหรับมวยชอบ1ตัวของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่1เลยนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับอภิเดชเฟียสปทุมนะครับหรือว่าน้ำดื่มหมี77ครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งนึงนะครับเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายนะครับเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับและท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยนะครับรวยๆเฮงๆทุกท่านสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ